หัวไวมากหัวไวมาก
ที่นี่ที่นี่ไหนนะอะไรนะ แอล เอ เหรอ
แอล เอ
ซันซันซันแกรนด์แคนยอนแกรนด์แคนยอนอ๋อเราอยู่แกรนด์แคนยอนนะ
แกรนด์แคนยอนครับ แกรนด์แคนยอน
อากาศเป็นไงบ้างอากาศเป็นไง
เย็นมากครับตอนนี้คือเห็นพี่ๆใส่เสื้อกันหนาวทุกคนเลยครับ
เย็นมาก พี่โบเป็นไงครับ <laughs>
แกรนด์แคนยอนที่ไม่มีน้ำเลยค่ะ
โอ้นี่ต้องต้องโพกเลยอ่ะถึงก็ต้องโพกผ้าหนาวมากหนาวหูใช่ไหม
หนาวหูมาก
เย็นหูใช่ไหม
หนาวหูเหงื่อไหล
<laughs> อันนี้เป็นแกรนด์แคนยอนนะ ถือเป็นแกรนด์แคนยอน โอ้เล่นมาเป็นร้อยแล้วฮะ เป็นหน้าผา อากาศดีมาก ดีที่ไม่ตายสัตว์ ดีที่ไม่ตาย อากาศดีมากดีที่กูยังไม่ตายสัตว์
ตัวอันนั้นน้ำอะไรลูก
น้ำกระเจี๊ยบ
ที่รักถ้าพี่บอกขอพี่บอกขอเป็นน้ำเย็นนะวันนี้
นี่อยู่ที่ผาไทยล็อก จังหวัดสระบุรีครับ
รับเรทที่
ไปละเข้าฉากต่อแล้ว
ลงสู่นรกภูมิทันนรกภูมิทันที ขอให้เจ้านางเดินทางปลอดภัยพระเจ้าค่ะอ่า
ผ้าบังแดดหน่อย
คืนนี้ใครเตะ คืนนี้แมนยูเตะเหรอ
ได้
วันนี้เรามาถ่ายเรื่องดงพญาเย็น โคตรเย็นเลย
มากครับ
เย็น เย็นสุด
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 ใช่ไหมโบ
ดงพญาเย็นเย็น
เย็นสุด
เปลี่ยนเป็นดงพญาไฟนะครับตอนนี้
ให้ชื่อเดิมมันคือดงพญาไฟใช่
ใช่ไหม กลับไปชื่อเดิมดีกว่าตอนนี้
เอาละทำงานต่อ แล้วเขากดตรงไหนวะ
ออกอ่ะ
กดเออกดตรงไหนนะ
ข้างบน
ก็แค่นี้มันก็มันก็นั่นแหละยัง
อ่ากดแล้วมันจะให้เลือกว่า save ครับ
โอเค
อ่า end now.